ผ่านระบบสแกนใบหน้าเรียบร้อยแล้ว
วัน นี้ตื่นแต่เช้าครับ
กรุณาใช้ช่องทางพิเศษ
เพราะว่าต้อง
สำหรับผู้ลงทะเบียนใบหน้า
ขึ้นเครื่องจากสนามบิน
ขอบคุณค่ะ
ดอนเมืองไปสนาม
Attention please.
บิน
Passenger who has completed biometric registration,
จังหวัดร้อยเอ็ด ครับ ไปทำงาน เกี่ยวกับ
please use the biometric
คดีที่ดิน
Thank you.
ครับ เบื้องต้นก็จะไปตรวจสอบ สารบบที่ดินของจังหวัดยโสก่อน เพื่อสืบหาข้อมูลที่จะดำเนินการ อะไรต่างๆต่อไป ครับ เดี๋ยวก็ไป ติดต่อรถเช่าต่อ เพื่อทำงานที่จังหวัดยโสนะครับ ที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก็คือ เพื่อนผมที่อยู่ อเมริกานะครับ เขาสงสัยว่า แม่เขาจะ ถูกหลอก โอนที่ดินนะครับ เขาก็เลยอยากทราบว่าที่ดิน สี่สิบ ไร่ของเขาที่ ดงมะไฟนะฮะ จริงๆแล้วอ่ะ เดิมเป็นชื่อแม่เขาแล้ว แล้วโอนไปเป็นชื่อของคนอื่น หรือยัง นะครับแล้วเป็นโอนเป็นชื่อใคร นะครับโอนไปได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะค้นเจอหรือเปล่านะครับ เราก็ได้รถเช่าเช่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินออกจาก สนามบิน ร้อยเอ็ดนะฮะ ระยะทางจาก สนามบินร้อยเอ็ดไป จังหวัดยโสธรนี่ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ราวๆเจ็ดสิบโลได้นะครับ ไปเข้าไปข้างในกัน ตรวจเอกสารที่สำนักงานที่ดินจังหวัดยโสธรเรียบร้อยนะครับ อ่าตอนนี้ก็นั่งรอ รับเอกสารอยู่ เอกสารเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ เจอเงื่อนปมอะไรสักอย่างเรียบร้อยละ เดี๋ยวไปวางแผนติดตามฟ้องร้องเอาที่ดิน คืนกันอีกทีนึง สรุปผลการดำเนินงานวันนี้นะครับ จากการตรวจสอบเนี่ย ข้อเท็จจริงกับเอกสารแตกต่างกันนะครับ ปรากฏว่า เอ่อเมื่อปี สองพันห้าร้ อย สามสิบเจ็ด นะครับ แม่เพื่อนผมอ่ะได้ไปจดทะเบียนขายที่ดินนะครับ ให้กับน้องสาว ในราคา สามแสน ห้าหมื่น บาท นะครับ ก็ขายกันที่ดินกันเรียบร้อย เอ่อ ตรงข้ามกับข้อเท็จจริงที่ผมสอบถามแม่นะครับ คือ น้องสาว บอกให้แม่ จดทะเบียนโอนให้ก่อน นะครับ เงินที่ยืมกัน ห้าหมื่น เนี่ย เอามาคืนเมื่อไหร่ ก็ค่อยจดทะเบียนโอนคืนกันไปนะครับ สรุปแล้วก็คือ แม่แกไม่ได้ขายที่ดินในราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับ แสดงว่านิติกรรม ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นนิติกรรมอำพราง เป็นโมฆะ ในทางสำนักงาน ของผม จะดำเนินการฟ้องร้องติดตามเอาทรัพย์สินคืนนะครับ ไม่ว่าปัจจุบันจะมีการแบ่งแยกโฉนดออกเป็น กี่แปลงแล้วก็ตาม นะครับ เราจะฟ้องติดตามเอาคืน นั่นคือแผนงาน ของการทำคดีนี้ หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสดใสนะครับ เพิ่ง ถึงสนามบินร้อยเอ็ด วันนี้ทำงาน เต็มที่ละ ที่ดินของเพื่อนแม่จะต้อง ได้เอาคืนแน่นอนครับ ผมสัญญา